สวัสดีครับ อาจารย์สุภาพรนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้โค้ดของผมนะครับ ว่าเป็นยังไง โค้ดโค้ดนี้ผมตั้งใจทำมากเลยนะครับอาจารย์ <laughs> โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็โค้ดที่ผมเขียนมานะครับ และเดี๋ยวผมลองรันให้ดูครับ สักครู่นะครับผม ครับ ก่อนอย่างแรกตอนแรกนะครับ ก็จะขึ้นให้เราเขียนใส่ชื่อของตัวเองก่อนนะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไป แล้วก็ตามด้วยรหัสนิสิตนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีคำถามสามคำถามให้เราเลือกนะครับ มีวันนี้คุณไปทำวันนี้คุณจะไปเรียนที่ไหน วันนี้คุณจะไปรับประทานอาหารที่ไหน แล้วก็เวลาว่างคุณชอบทำอะไร เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ทำทีละคำถามเลยนะครับ คำถามแรก เริ่มที่คำถามแรกนะครับ ก็จะมีสองคำตอบนะครับ ว่ามีที่ตึกเรียน แล้วก็ห้องสมุด เราเลือกที่ตึกเรียนก่อนนะครับ ก็จะมีตึกต่างๆให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกไปว่าวันนี้เราเรียนตึกไหน วันนี้ผมเรียนตึกสิบนะครับ ผมก็เลือกเลขห้าตึกสิบ แล้วก็จะถามว่าเอ่อ What are you studying คุณเรียนวิชาอะไร วันนี้ผมไปเรียนอังกฤษนะครับ ผมก็เขียนไป English ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันที่สอง ถ้าผมเลือก Library ห้องสมุดนะครับ ก็จะมีไปอ่านหนังสือ มาทำงาน หรือว่าพักผ่อนนะครับ Relax ผมก็เลือก Relax นะครับ ผมไปห้องสมุดพักผ่อน ส่วนมาคำถามที่สองนะครับ ก็จะมีคำตอบสองคำตอบนะครับ คือ Amazon โรงอาหาร แล้วก็ My Room เราเลือก Amazon ก่อนนะครับ ก็จะมี Milk Tea Coffee Hot Milk Cupcake หรือว่าเมนูที่เราไม่มีหรือว่าที่เราต้องการมันไม่มีมันไม่มีนะครับ ก็เราก็เลือก no answer ไป สมมติวันนี้ผมอยากกินกาแฟ ผมก็เลือกกาแฟครับ ครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็อันใหม่ ถ้าผมเลือกที่โรงอาหารนะครับ ข้อสอง ก็จะมี noodle fast food สลัด แล้วก็ no answer นะครับ คือสิ่งที่เราต้องการแต่มันไม่มี วันนี้ผมอยากกินสลัดนะครับ ผมก็เลือกสลัดไป ต่อมานะครับ ถ้าผมเลือก my room ห้องของเรานะครับ ก็ ก็จะไม่มีอะไร เพราะเรามาอยู่ที่ห้องเราแล้ว เราจะกินอะไรก็ได้ ต่อไปคำถามที่สามนะครับ เวลาว่างคุณชอบทำอะไร มี Play Sport Play Music Watch a Movie เราก็เริ่มจาก Play Sport นะครับ ก็จะมีกีฬาต่างๆให้เราเลือกนะครับ มีฟุตบอล แบดมินตัน บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ซอฟต์บอล เปตอง แล้วก็กีฬาที่ไม่มีในที่เราชอบแต่ไม่มีนะครับ ก็เลือกข้อเจ็ดไป ผมผมผมชอบแบดมินตันนะครับ ผมก็เลือกแบดมินตันครับ ต่อนะครับ ก็จะมี Play Music นะครับ เราก็เลือก Play Music ไป แล้วก็จะมีเครื่องดนตรีต่างๆให้เราเลือกนะครับ กีตาร์ เปียโน กลองชุด เบส แล้วก็ No Answer นะครับ สมมติผมชอบเล่นกีตาร์นะครับ ผมก็เลือกกีตาร์ไปครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ Watch a Movie เราเลือกไปก็จะมีแนวหนังต่างๆให้เราเลือกนะครับ ก็มี Romantic Movie หนังสยองขวัญ Adventure แอนิเมะการ์ตูนนะครับ แล้วก็ No Answer ผมชอบดูหนังผจญภัย Adventure ผมก็เลือกข้อสามไปครับ ต่อไปอันที่สี่นะครับ เป็นการออกจากโปรแกรมนะครับ เรากดสี่ก็มันก็จะออกจากโปรแกรมให้เราเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โค้ดที่ผมเขียนขึ้นมา ถ้าอาจารย์ชอบก็ลงคะแนนให้ผมเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> ผมตั้งใจทำมากๆเลยครับอาจารย์ โอเคครับ อาจารย์สวัสดีสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ